สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยครับนะครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวเนาะ พบกันในรอบของ วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 แป๊บแป๊บเดือนแรกของปี 6 จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ 66 มาแล้วนะ แม่ เจ็บใจเนาะให้ 99 บอกแล้วนะในกลุ่มให้ 99 เมื่อไหร่อย่าลืมนะ 99 66 ตัวเดียวกันเนาะ33 ก็มาอ้าว ก่อนจะดูในทางของวันจันทร์เรามาดูสุดทางวันอาทิตย์ครับใครเห็นใครปังทั้ง4หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ826 ล่าง 19 พิเศษ 774 ล่าง 37 ปกติครับ 479 ล่าง 66 ปิดท้าย VIP ครับ 033 ล่าง 52แหม ใจคอมัน จริงๆเลยนะ99เนี่ย กำชับอยู่แล้วเนาะ99 กับ 66 มันตัวเดียวกันเนาะแม่ เจาะก็ยังปังอยู่ครับเจาะก็มี26 37 33 52เนาะวิน826นี่แบบเน็ตๆเลยนี่ก็826นี่ก็826เนาะ สายวินเนาะยังไงก็ห้ามเผลอห้ามพลาดเนาะช่วงนี้เด่นไม่ดีก็จริงแต่ ก็ยังประคองด้วยเจาะให้เนาะ ยังไงก็ดูทั้งสองอย่างไปด้วยกันนะครับตามแต่พอดีนะครับอ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเด้อ ยังไงก็วันนี้ลาวเราไปแก้มือกันเนาะสำหรับ สาวกตามลาวก็ดีครับอ้าว ขอให้ปังตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดครับ มาดูในทางสีนอยมัดรวมนะครับในรอบของวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 นะครับ สุดใจพิฆาตสีนอยและลาวพัฒนาเนาะ <coughs> ขออภัยครับ อ้าววันนี้มาแก้มือกันใหม่เมื่อวานเด่นรอบไม่ดีวันนี้ดีแน่นอนปังแน่นอนเราห้ามเผลอห้ามพลาดเด่นรอบเนาะหรือไม่สลับรอบก็ดีสายวิน3ตัวมาทุกวันวันนี้ต้องมาแน่นอนนะครับ8811ในตารางให้ไว้สายเบิ้ลล่ากันต่อไปนะครับ8811นี้อยากให้ จัดไปเลยนะครับยาวๆเลยเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันเด้อกำชับเสมอเนาะ ก็อย่างที่กำชับไปตลอดว่าเมื่อไหร่ที่ให้6 6กับ9ตัวเดียวกันเสมอเนาะอย่างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ มัน6ให้99มา66เนาะ สายเบิ้ลเมื่อวานก็แหม99 66 3 9 66 33แหน่สายเบิ้ลยายใจเป็นไงมั่งก็ไม่รู้เงียบกริบเลยไม่ได้ส่งข่าวเลยเนาะ นอกตาราง2306 เลขกำลังวันวิ่งแน่นอนครับทั้งวันวันนี้อ้าว ห้ามเผลอห้ามพลาดสายวิ่งรูดนะครับอ่ะ3ตัวให้ไว้2ชุดพอนะครับสำหรับ ฮานอยในนอกตารางเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้หมดแล้วนะครับอ้าวอย่าลืมนะสายวีนมาทุกวันกำเลขยิ่งเลขวันเนี่ย มาเป็นคู่ๆเลยนะเลขวันมาทุกวันนะครับอ้าวชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นเนาะหรือชอบทั้งสองชุดก็ตาม2ชุดเนาะดูใส่กันเอา2 ทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนา475เลขไหล4385วางให้นะครับ เจาะ8543นะครับเบิ้ลนิด88 88กับ99น่าจะมานะครับถ้าไม่มา88ก็99เนาะลาวถ้าเบิ้ลเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กคะแนนให้หมดแล้ว3ตัวให้3ชุด อย่าลืมนะตัดเล่น2ตัวนำเด้อไปและกลับเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น4ตัวหรือ3ตัวก็ดีอ้าว ยังไงก็ขอให้ปังพี่น้องมาสายแต่ก็มาต้องขออภัยนะครับ อย่าลืมนะครับดูแล้วดูคลิปแล้วก็กดไลค์ให้เพื่อนน้ำแน่ครับพี่น้องกดนิ้วโป้งไล่ๆให้เพื่อนน้ำแน่ขั้นชอบก็ได้บ่ชอบก็กดก็บ่เป็นหยังครับขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอให้ปังทั้ง4หน่อยและลาวพี่น้องสำหรับวันนี้ ก็ เฮงปังกันน่าดูแน่นอนครับเอ้า ตามแต่พอดีห้วยมีข้าวมีดุดจ้า